ไม่เห็นจะมีใครเข้ามามองฉันเลย ผู้ใหญ่ของเราก็ไม่เป็นใจซะด้วยสิ
น่าอยู่หรอก
คุณอาคะ แล้วตอนสาวๆเนี่ย เคยมีใครมามองคุณอาบ้างไหมคะ แล้วคุณอาคิดจะมีเหย้ามีเรือนบ้างหรือเปล่าคะ
ใครถามเรื่องของเด็กที่ไหนสอดรู้นะ
อ้าว ก็ฉันอยากรู้จริงๆนี่คะคุณอาขา คุณอาไม่เคยเล่าเรื่องอะไรฉันฟังเลย ฉันสงสัยจริงๆนะคะ คุณอาเนี่ย อะไรอะไรก็ดูดีไปหมดเลย หน้าตาก็ไม่เห็นจะขี้ริ้วขี้เหร่ตรงไหน แต่ฉันแปลกใจทำไมคุณอายังครองตัวเป็นโสดถึงทุกวันนี้อะคะ
อาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขออย่างนี้จะว่าบุญก็บุญจะว่ากรรมก็กรรม มานึกดูนะถ้าเกิดว่าออกเรือนไปตั้งแต่ยังสาวอะ ป่านนี้ชีวิตมันอาจจะทุกข์ยากกว่าที่เป็นอยู่นี่ก็ได้มั้ง เอ้ย จะว่าไปอยู่คนเดียวมาจนแก่อย่างเนี้ยนะ จะว่าเคราะห์มันก็เป็น จะว่าเป็นบุญมันก็เป็น เมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะ เคยมีผู้ชายเข้ามาชอบพอฉันเหมือนกัน แต่อย่าถามเลยนะว่าชื่ออะไร พูดถึงหน้าตาเองเห็นกันตอนนี้ยังจำไม่ได้เลย ตอนนั้นฉันยังสาว สติปัญญาอะไรก็ไม่ค่อยจะมี ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเขามาชอบ ผ่านกันทีไรเขาก็มอง เราก็ยังเป็นเด็กไม่ได้สนใจ แต่เขาก็พยายามเข้าหาทางผู้ใหญ่ และทางพวกพ้องรุ่นเดียวกันที่เขารู้จัก ก็ข้าหลวงตำหนักเดียวกันนี่แหละ เขาเป็นคนคุ้นกัน ทางบ้านเขาชอบพอกันกับคนคนนั้น เขาก็เลยช่วยชักช่วยนำให้รู้จักกัน
คุณสาย นี่คุณหลวง
เขารับของเข้ามาให้บ้าง รับหนังสือเข้ามาให้บ้าง เขาเป็นคนวิ่งเต้นทุกอย่าง ทำตัวเป็นแม่สื่อทีเดียว ฉันมันยังเด็ก ก็พลอยลุ่มหลงเข้าไป แต่จะเป็นบุญหรือกรรมก็ไม่รู้ คุณปู่ของช้อยท่านก็ไม่เห็นด้วย ท่านว่าฉันน่ะยังเด็กนักให้รอไปก่อน ใจฉันก็อยากรอคอยไปก่อน ต่างคนก็รีรีรอรอ แม่คนที่ทำตัวเป็นแม่สื่อเขาก็ยังติดต่ออยู่เรื่อยๆสักปีหนึ่ง หรือ2 ปีได้กระมัง
แม่สายคุณหลวงอ่ะให้ฉันมาบอกแม่สายว่าคุณเธอรอแม่สายไม่ไหวแล้วอยากจะให้แม่สายเนี่ยออกไปพบคุณเธอที่หน้าประตูวัง คุณเธอจะพาแม่สายหนี
อุ้ย อุ้ยตายกระเถนเลยที
แม่สายอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปเลยนะพอคุณเธอพาแม่สายหนีไปแล้วนี่นะก็จะพาแม่สายเนี่ยกลับมาขอขมาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อ่ะท่านคงไม่ว่าไกลหรอกแม่สาย จะมัวรีรออะไรอยู่แล้วแม่สายรีบตัดสินใจสิคุณเธอรอคำตอบจากฉันอยู่ที่หน้าประตูวังอ่ะ เร็วๆสิแม่สายตัดสินใจสักทีหนึ่ง คุณเธออกจะแตกตายอยู่แล้วนะ
ฉันไม่ยอมหรอก ฉันไม่ยอมหนีตามผู้ชายไปอย่างเด็ดขาด ฉันเกรงว่าจะขายพระพักตร์เสด็จท่าน เสด็จแต่ท่านทรงพระเมตตาฉันเสียเหลือเกิน ฝากไปบอกเขาด้วยนะว่าให้รอไปก่อน แต่ไอ้เรื่องที่จะให้หนีตามกันไปน่ะฉันทำไม่ได้หรอก
แล้วยังไงต่อคะ คุณอายังรอเขาอยู่หรือเปล่าคะแล้วเมื่อไหร่จะตกลงปรงใจกันสักทีล่ะคะ
อุ้ยรอเลยอะไรพอเขารู้ว่าฉันไม่ตามเขาไปก็ไปตามเรื่องของเขาเท่านั้นเอง
ยังไงคะตามเรื่องของเขา
เอา เขาก็ชวนแม่สื่อคนนั้นนะหนีตามเขาไปวันนั้นนั่นแหละ
อ้าว แล้วกันคุณอา
นั่นน่ะสิพอนึกดูแล้วก็น่าขำนะ คนอะไรไม่รู้พิลึกคน แหมแต่จะว่าไปแล้วตอนนั้นก็ขำไม่ออกเหมือนกันมันทั้งโกรธทั้งเสียใจทั้ง อุ้ยขมขื่นสารพัด แต่จะว่าเสียดายหรือเปล่าแล้วก็ไม่ใช่ เพราะว่าตัวอาเองเนี่ยนะจะว่ารักชอบก็ไม่ใช่ มันลุ่มหลงซะมากกว่าแต่ไอ้ที่โกรธไอ้ที่เสียใจนะมันโกรธไอ้คนกันเองนั่นแหละเพราะฉันกับไอ้นางแม่สื่อนั่นก็รักใคร่ชอบพอกันเป็นอันดี แต่จะว่าไป เรื่องเก่าๆเนี่ยพอมันนานเข้ามันก็จางลงไปแล้วพอมันนึกดูอีกทีนะ เรื่องเก่าๆเนี่ย มัน นานไปมันกลายเป็นเหมือนไม่ใช่เรื่องของเราอย่างนั้นแหละมันเป็นเรื่องของคนอื่นไปซะ
แล้วต่อมาคุณอามีใครอีกหรือเปล่าคะ
อุ้ยจะไปมีใครแล้วจ๊ะ พอหลังจากรู้เรื่องนั้นน่ะเสด็จท่านก็ หางานให้ทำเนี่ยหัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นเลยกว่าจะมารู้ว่าตัวเองเนี่ยหายเหนื่อยก็แก่พอดี แหม แต่ก็นับเป็นบุญของอานะเพราะมีเสด็จท่านเนี่ยเป็นร่มโพร่มไทรเพราะอาก็ตัวคนเดียวจริงๆจะหวังพึ่งพี่น้องเขาก็มีความกังวลในชีวิตเขาเยอะอยู่แล้ว
พลอยฟังเรื่องที่คุณสายเล่าอย่างสนใจโดยตลอด พลอยไม่เคยนึกว่าคุณสายจะได้เคยผ่านความผิดหวัง และความโทมนัสอย่างที่พลอยผ่านมาแล้วหยกๆ คุณสายบอกว่า เวลาเป็นยาสมานที่จะทำให้แผลในหัวใจนั้นหายได้ แต่แผลในใจของพลอยทำไมยังเจ็บอยู่ หรือเวลาจะยังสั้นไป หรือว่าหัวใจของพลอยนั้นจะไม่แข็งแรงเท่าหัวใจของคุณสาย แต่อย่างไรก็ตาม